สวัสดีค่ะ เราจะมาส่งลอตเตอรี่กันนะคะ เดี๋ยว จะมีน้องมารับนะคะ สองเล่ม นี่ สองร้อยใบนะคะ <laughs> มาแล้วสวัสดีค่ะ ไม่มีอ่ะ อันนี้อ่ะ
ไม่มีนี่เออไม่เป็นไรหรอก
มันต้องไปซื้อคอกวัว
เหรอ
เออ แถวนี้ไม่มีเลย
รู้แล้ว
พี่หาเออพี่หาหายแล้ว
จ้ะ ไม่เป็นไร
อันนี้แม็กแม็กแม็กเป็นแหละเนาะจับคู่เป็นแหละเนาะ
จ้ะเป็นเพราะว่าเรียงมาให้อยู่แล้วเงิน
โอเคจ้ะ ใช่ใช่ใช่เรียงมาอยู่แล้ว
โอเค
เลขสวยๆจ้ะ
ไปแล้วเขาบอกอยู่ว่าให้เอาไอ้ที่มีรางวัลไปเด้อว่างั้นบอกนี่แหละอันนี้แหละว่างี้
โอเค <laughs> โอเคขายหมดเร็วๆสวัสดีจ้า
ไปแล้ว โอ้ยหมดเร็ว
เออ
เคยขายร้อยห้าสิบเต็มที่อะสองวันสามวันก็หมดแล้วแต่มันเป็นแบบเดียวไงอันนี้ยิ่งคู่ยิ่งหมดไป
อืม ใช่คู่นะเขาแบบส่วนมากเขาจะซื้อเป็นคู่เป็นคู่
ไปเลยเด้อ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ขอบใจจ้า มีอะไรกันไอ้อันนี้มาเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs>
โอ้กล้ามา
เนี่ยพี่อยู่ซอยนี่แหละเนี่ย ตีนสะพานเนี่ย แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนิดเดียวซอยเก้า
อ๋อ เออวันหลัง
ได้ได้